สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้วันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบจุดสามศูนย์ น เราจะมาพบกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ สำหรับวันนี้เรายังคงเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หก เรื่องรูปสามเหลี่ยม โดยคุณครูผู้สอน คุณครูเจริญศรี ชาตรีค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเราจะมาดูเฉลยนะคะ เกี่ยวกับการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวด้านของ ด้านมาให้สามด้านนะคะ ครูให้ทำแบบฝึกหัดไปสามข้อนะคะ วันนี้เรามาดูเฉลยกันแต่ละข้อนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ที่นักเรียนทำไว้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้า สิบหก กับหน้า สิบเจ็ด นะคะ นักเรียน เรามาเฉลยกันนะคะ ข้อแรกเลยค่ะนักเรียน โจทย์บอกว่านะคะ ให้สร้างสามเหลี่ยมนะคะ กอไก่ มอม้า และตอเต่า ซึ่งด้าน ตอเต่า มอม้า ยาว สี่จุดห้า นะคะ เซนติเมตร และด้านกอไก่ มอม้า ยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร ด้าน ตอเต่ากอไก่ ยาว แปด เซนติเมตร พร้อมทั้งบอกด้วยว่ารูปสามเหลี่ยมที่สร้างมาเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดนะคะ จะเห็นได้ว่าจากโจทย์ โจทย์นะคะ บอกความยาวของด้านแต่ละด้านมาให้ นั่นก็คือด้านที่หนึ่ง ด้านตม ด้านที่สอง ด้านกม และด้านที่สาม ด้านตก นะคะ แต่ละด้านโจทย์บอกมาว่ายาวเท่ากับเท่าไหร่แล้วนะคะ ดังนั้นในการเขียนนะคะ หรือในการสร้างรูปสามเหลี่ยม เราลากเส้นเลยค่ะ ด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะคะอ่าเราลากเส้นด้านใดด้านหนึ่งก่อน อ่าครูก็จะลากเส้น โจทย์ไม่ได้บอกมาเนาะว่าด้านใดเป็นฐานนะคะ ด้านใดเป็นฐาน ครูก็จะให้ด้านตอเต่ากอไก่นะคะ ตอเต่ากอไก่เป็นฐาน ครูก็ใช้ไม้บรรทัดวางนะคะ แล้วก็ลากเส้นนะคะ ตรงของตอเต่ากอไก่ขึ้นมา ซึ่งความยาวโจทย์บอกมาก็คือ แปด เซนติเมตรนะคะ แปด เซนติเมตร จากนั้นนะคะ จากนั้น ครูก็จะสร้างนะคะ ด้านอีกสองด้าน นั่นก็คือด้านตอเต่ามอม้า ถูกไหมคะ ตอเต่ามอม้า เพราะว่าอีกมุมหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมที่เหลือ มันเป็นสามเหลี่ยมกอไก่มอม้าตอเต่า ใช่ไหมคะ กอไก่มอม้าตอเต่า ดังนั้นมีตอเต่า แล้วก็มีกอไก่แล้วเส้นหนึ่งใช่ไหมคะ เหลืออีกมุมหนึ่งก็คือมุมมอม้า อ่า ตอเต่ามอม้ายาว สี่จุดห้า เซนติเมตร ตอเต่ามอม้ายาว สี่จุดห้า เซนติเมตร ครูก็ไปกางวงเวียนนะคะ ให้ได้ความยาวนะคะ ความกว้างของวงเวียนน่ะที่จะกางนะคะ เอาไม้บรรทัดไปทาบนะคะ ตามคลิปที่เราดูไปนะคะ ให้ได้ความกว้างของวงเวียนก็คือ สี่จุดห้า เซนติเมตร จากนั้นนะคะ ครูก็วางวงเวียนนะคะ ปลายแหลมของวงเวียนไว้ที่จุดอะไรคะ ตอ เพราะเราจะสร้างเส้นตอเต่ามอม้าใช่ไหม เราก็เอาปลายแหลมของวงเวียนนะคะ จิ้มไปที่จุดตอเต่า เสร็จแล้วเราก็สร้างส่วนโค้งขึ้นมาค่ะนักเรียน อ่า อีก อีกด้านหนึ่งเราก็สร้างส่วนโค้งขึ้นมานะคะ ส่วนโค้งขึ้นมา อ่า เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะสร้างอีกด้านหนึ่งนะคะ สร้างอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้านกอไก่มอม้า กอไก่มอม้า กอไก่มอม้ายาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร เราก็เป็นไงคะเรียนกลางวงเวียนนะคะ ให้มีความกว้าง ห้าจุดห้า เซนติเมตร ปลายแหลมของวงเวียน ถ้ากดไปที่จุดศูนย์กลางก็คือกอไก่ อีกด้านที่เป็นดินสอเราก็เขียนส่วนโค้งไว้นะคะ เราก็เขียนส่วนโค้ง เราจะได้ส่วนโค้งที่ตัดกันนะคะ ตัดกันที่จุดนะคะ จุดหนึ่งนะคะ ที่จุดจุดหนึ่ง จุดนี้นะคะ ก็คือจุดนะคะ มุมมอม้านั่นเองนะคะ มุมมอม้านะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้นเลยค่ะ จากตอเต่าไปมอม้า ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นนะคะ อ่า ไปยังจุดตัดนะคะ ของเส้นโค้ง ก็จะได้เส้นตอเต่ามอม้า และใช้ไม้บรรทัดลากเส้นจากจุดกอไก่ไปยังจุดตัด ซึ่งเป็นมอม้า เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงของอีกด้านหนึ่งก็คือด้านกอไก่มอม้า ซึ่งมีความยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะนักเรียน แค่นี้ก็ได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์ต้องการนะคะนักเรียน โจทย์ถามอีกว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรนะ เนื่องจากรูปสามเหลี่ยมนี้โจทย์บอกความยาวด้านแต่ละด้านมา เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เกณฑ์การพิจารณารูปร่างก็คือ ชนิดของรูปสามเหลี่ยมตามเกณฑ์ในเรื่องของด้านของอะไรคะ ความยาวด้าน รูปสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านไม่เท่ากันสักด้านหนึ่งเลย เราเรียกมันว่ารูปสามเหลี่ยมด้าน ไม่เท่าค่ะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูเฉลยในเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยม เมื่อกำหนดความยาวของด้านมาให้สามด้าน ในข้อที่สองค่ะ ข้อสองบอกว่ารูปสามเหลี่ยม เอช ยู จี ที่มีด้าน จี เอช เป็นฐาน ยาวแปดเซนติเมตร ด้าน ยู เอช และด้าน จี ยู ยาวด้านละห้าเซนติเมตร แสดงว่ามีด้านสองด้าน ยาวเท่ากัน นั่นก็คือห้าเซนติเมตร บอกได้ยังคะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดคะนักเรียน รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ยังไม่ต้องวาดรูปก็ตอบได้ ถูกไหมคะ อ่า ต่อมาดูการวาดรูปค่ะ ลากเส้นตรงที่เป็นฐานก่อนค่ะ จี เอช ยาวเท่าไหร่คะ ยาวแปดเซนติเมตร ใส่ไปให้เรียบร้อยค่ะแปดเซนติเมตร จากนั้น จะเอาจุด G เป็นจุดศูนย์กลาง นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง นั่นก็คือด้าน จี ยู ถูกไหมคะ เพราะว่า มุมอีกมุมหนึ่งก็คือ มุม U ถูกไหมคะ จี ยู G ไป U ยาวเท่าไหร่ ยาวห้าเซนติเมตร ก็กางวงเวียนค่ะ ให้มีความกว้างห้าเซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ ใช้ตัวจุด G จุด G นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วสร้างส่วนโค้งขึ้นมาค่ะนักเรียน อ่า อีกด้านหนึ่งของวงเวียนที่เป็นดินสอ เราก็ทำเป็นส่วนโค้งไว้นะคะ ส่วนโค้งไว้ อ่า เราก็ ยังไม่ต้องลากเส้นนะคะ เพราะเรายังไม่มีจุดตัดเนาะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ด้านอะไรคะ ด้าน ยู เอช หรือ เอช ยู ใช้ H เป็นจุดศูนย์กลาง เราใช้ H เป็นจุดศูนย์กลาง เมื่อเรากางวงเวียนได้ห้าเซนติเมตรแล้ว เราไม่ต้องไปกางใหม่เนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้านนี้ก็ห้าเซนติเมตร อีกด้านหนึ่งก็ห้าเซนติเมตรใช่ไหมคะ อ่า ใช้ความกว้างของวงเวียนอันเดิมเลยค่ะนักเรียน แต่ใช้จุดศูนย์กลางเปลี่ยนจาก G เป็น H และทำไงคะ ทำส่วนโค้งให้มาตัด กันนะคะ จุดตัดของส่วนโค้งนะคะ จุดตัดของส่วนโค้งก็คือตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ เราก็ลากเส้นจากจุด G มายังจุดตัด ก็จะได้เส้น จี ยู ยาว ห้า เซนติเมตร จากนั้นลากเส้นจาก H ไป U ก็จะได้เส้น เอช ยู ซึ่งยาว ห้า เซนติเมตร เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์ต้องการแล้วนะคะนักเรียน มาดูเฉลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะที่ครูสั่งนะคะ ให้ทำแบบฝึกหัดไว้นะคะ นักเรียนมาดูซิว่านักเรียนทำถูกต้องไหมนะคะ ครูให้ทำข้อที่สี่ใช่ไหมคะนักเรียน ข้อที่สี่โจทย์บอกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราต้องเข้าใจคำว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก่อนค่ะนักเรียน รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือ สามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันอยู่สองด้านใช่ไหมคะ เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โจทย์บอกว่ามีฐานยาวสี่เซนติเมตร มีด้านประกอบมุมยอดยาวรวมกันสิบสองเซนติเมตร แสดงว่าด้านประกอบมุมยอดนะคะ แต่ละด้าน ด้านประกอบมุมยอดมีสองด้านใช่ไหมคะนักเรียน มีสองด้าน แต่ละด้านจะยาวเท่าไหร่คะนักเรียน จะยาวด้านละเท่าไหร่คะ จะยาวด้านละหกเซนติเมตร ถูกไหมคะนักเรียน เพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะต้องมีด้านยาวเท่ากันสองด้าน โจทย์บอกว่าด้านประกอบมุมยอดซึ่งมีสองด้านเนี่ยนะ ยาวรวมกันได้สิบสอง แสดงว่า ยาวด้านละหกเซนติเมตร ถูกไหมคะ หกบวกหกก็ได้เท่ากับสิบสอง ให้เราเขียนชื่อกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมเองนะคะ นักเรียนอาจจะใช้ชื่อเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ A ถึง Z เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ หรือจะเขียนพยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกก็ได้นะคะ นักเรียนก็เลือกมานะคะ แล้วแต่นักเรียนจะตั้งชื่อของรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะ พร้อมทั้งเขียนความยาวของด้านแต่ละด้านกำกับไว้ด้วยนะคะ อ่ะ เรามาดูการสร้างเลยค่ะนักเรียน เราต้องลากฐานก่อนเนาะ ฐานยาวสี่เซนติเมตร อ่า เราก็เอาไม้บรรทัดมาลากเลยค่ะ นะคะ ยาวสี่เซนติเมตร ซึ่งเป็นฐานนะคะ สี่เซนติเมตร ครูให้นะคะ ด้านฐานเนี่ย คือด้าน เอ บี นะ ด้าน เอ บี เป็นฐานนะคะ ยาวสี่เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ ครูจะสร้างด้านประกอบมุมยอดอีกสองด้านนะคะ ด้านประกอบมุมยอดอีกสองด้าน ซึ่งแต่ละด้านยาวเท่าไหร่นักเรียน หกเซนติเมตร ครูก็เอาวงเวียนมากางนะคะ โดยใช้วัดโดยไม่ใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ ให้กว้าง หกเซนติเมตร จุดศูนย์กลางแรกครูให้ A เป็นจุดศูนย์กลาง กดไปที่ A ค่ะ ปลายแหลมกดไปที่ A นะคะ และ ด้านที่เป็นดินสอนะคะทำเป็นส่วนโค้งไว้ค่ะทำเป็นส่วนโค้งไว้นะคะทำเป็นส่วนโค้งไว้หนึ่งเส้นอ่านี่อันนี้นะคะ อ่าทำเป็นส่วนโค้งไว้หนึ่งเส้น เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องวัดแล้วเพราะอีกด้านหนึ่งก็ต้องยาวหกเซนติเมตรใช่ไหมแต่เปลี่ยนจุดศูนย์กลางใหม่ กดปลายแหลมของวงเวียนไปที่จุด B แทนนะคะไปที่จุด B แทน เสร็จแล้วอีกปลายที่เป็นด้านดินสอก็ทำเป็นส่วนโค้งไว้ค่ะ เป็นส่วนโค้งไว้อีกหนึ่งเส้น ส่วนโค้งทั้งสอง ตัดกันที่จุด ตรงนี้ครูให้ชื่อว่า C เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมของครูก็จะชื่อสามเหลี่ยม เอ บี ซี ถูกไหมคะสามเหลี่ยม เอ บี ซี เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นค่ะเอาไม้บรรทัดลากเส้นเลยไม่ต้องวัดแล้วนักเรียนนะคะลากเส้นไปยังจุดตัดนะคะ A ไป C เราก็จะได้ความยาวหกเซนติเมตร B ไปยังจุดตัด C ตรงนี้ไปยังจุดตัดตรงนี้นะคะเราก็จะได้ความยาวหกเซนติเมตรเราไม่ต้องวัดแล้วเพราะว่าเราวัดโดยการเอาวงเวียนไปวัดมาแล้วถูกไหมคะอ่าเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ เอ บี ซี โจทย์บอกว่าเขียนความยาวด้านด้วยอ่าก็เขียนไปนะคะด้านนี้สี่เซนติเมตรด้านนี้หกเซนติเมตรและด้านนี้ก็หกเซนติเมตรนะคะเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วตามที่โจทย์ต้องการแล้วนะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะนักเรียนได้ดูคลิปเกี่ยวกับการสร้างรูปสามเหลี่ยมเมื่อกำหนดความยาวของด้านมาสองด้านและขนาดของมุมมาหนึ่งมุมไปแล้วนะคะนักเรียนเรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดที่ครูให้ทำไว้นะคะนักเรียนให้นักเรียนเปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าสิบแปดกับสิบเก้าแล้วลองตรวจดูซิว่านักเรียนทำถูกต้องไหมนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าสามเหลี่ยมทอทหารรอเรืององูมีด้านทอทหารรอเรือยาว ห้าจุดห้า เซนติเมตร มีมุมรอมุมรอถูกไหมคะตรงนี้เราเรียกว่ามุมรอเรือ ขนาดเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าองศา และด้านรอเรืององูยาวหกเซนติเมตร พร้อมบอกชื่อของชนิดรูปสามเหลี่ยม แค่นักเรียนรู้มุมนักเรียนก็จะเป็นไงคะนักเรียนรู้ชื่อของรูปสามเหลี่ยมเพราะว่าโจทย์บอกมุมมาถูกไหมคะ ถ้าเรานะคะแบ่งชนิดของรูปสามเหลี่ยมตาม ขนาดของมุม เราจะได้รูปสามเหลี่ยมสามชนิดนั่นก็คือรูปสามเหลี่ยม มุมแหลม ถูกไหมคะ ซึ่งมุมน้อยกว่า เก้าสิบ และรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมเท่ากับ เก้าสิบ และรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน คือมุมมากกว่า เก้าสิบ ในข้อนี้มุมมากกว่า เก้าสิบ แสดงว่าสามเหลี่ยมทรงเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเองค่ะนักเรียน อ่า วิธีการทำนะคะ เราก็ลากเส้นนะคะ เราก็ลากเส้น ลากเส้นอะไรนะคะ เราก็ลากเส้นรอเรืององูนะคะ อ่า นักเรียนจะลากเส้นรอเรืององูนะคะ ซึ่งเป็นไงคะนักเรียน ซึ่งมีความยาวเท่ากับ หกเซนติเมตร อ่า ลากมาเลยค่ะ หกเซนติเมตร ลากเลยค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนใช้ครึ่งวงกลม ทาบตรงกลางของครึ่งวงกลมมาที่จุดศูนย์กลางนั่นก็คือจุดรอเรือ ถูกไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงกลางของครึ่งวงกลมให้อยู่ตรงรอเรือนะ เสร็จแล้วนักเรียนก็วัดขนาดของมุมรอเรือให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา โดยวัดจากด้านไหนคะนักเรียน โดยวัดจากมุมงอไปนะคะ วัดจากมุมงอขึ้นไปค่ะ ให้ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา เสร็จแล้วนักเรียนก็จุดไว้ค่ะ นักเรียนจุดไว้เลยค่ะ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศาอยู่ตรงไหนนักเรียนจุดไว้ค่ะ อ่า จุดไว้ อ่า พอนักเรียนจุดไว้นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลากเส้นนะคะ รอเรือนะคะ ทอทหาร ถูกไหมคะ รอเรือทอทหาร ความยาวเท่าไหร่ ลากให้ได้แค่ความยาว ห้าจุดห้า อ่ะ ถึงตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้ แล้วก็เขียนว่า ทอทหาร เพราะมุมนี้คือทอทหาร ถูกไหมคะ เหลือทอทหาร เสร็จแล้วนะคะ เขียนว่าความยาวเท่าไหร่ ห้าจุดห้า เซนติเมตร จากนั้นอีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นตรงเลยค่ะ จากงองู ถูกไหมคะ ไปยังทอทหารนะคะ อ่า งองูไปยังทอทหาร โดยไม่ต้องวัดว่ายาวเท่าไหร่ค่ะ ลากตั้งแต่จุดงองูไปยังจุดทอทหารเลยค่ะ ให้ประกบกันนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ มุมป้าน ทอทหารรอเรืององูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูเฉลยแบบฝึกหัดข้อต่อไปนะคะ นักเรียน ที่ครูให้ทำก็คือข้อที่สามใช่ไหมคะ โจทย์บอกว่าสามเหลี่ยมนะคะ ที โอ วาย มี โอ วาย เป็นฐาน อ่า โอ วาย เป็นฐาน ยาว หกจุดห้า เซนติเมตร และ ที โอ วาย ตรงนี้ มีหมวกอยู่ตรงตัว O แสดงว่ามุม O ถูกไหม มุม O เป็นมุมที่ฐาน มีขนาดเท่าไหร่มุม O หนึ่งร้อยสามสิบสอง องศา และด้าน ที โอ สั้นกว่าฐาน สองจุดห้า เซนติเมตร เรามาหาด้าน ที โอ ก่อนค่ะ ว่าจะยาวเท่าไหร่ โจทย์บอกว่าสั้นกว่าฐาน สองจุดห้า เซนติเมตร ก็แสดงว่าต้องเอาฐานก็คือ หกจุดห้า ลบออก สองจุดห้า เพราะสั้นกว่า ก็จะได้เท่ากับ สี่ เซนติเมตร แสดงว่าอะไรคะนักเรียน แสดงว่าด้าน ที โอ ยาว สี่ เซนติเมตร นะคะ โจทย์บอกให้เขียนส่วนนะคะของเส้นตรงที่แสดงส่วนสูงไว้ด้วย ซึ่งเราเรียนไปแล้วเนาะการเขียนนะคะ การหาส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะ อ่ะ เรามาวาดรูปกันเลยค่ะนักเรียน เขียนฐานก่อนค่ะ โอ วาย ยาว หกเซนติ หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ นักเรียน นักเรียนก็เอาไม้บรรทัดนะคะ ลากเส้นเลยค่ะ โอ วาย หกจุดห้า เซนติเมตร เสร็จแล้วนักเรียน มุม O ขนาดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แสดงว่ามุม O ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบสอง แสดงว่า O เป็นจุดศูนย์กลาง เอาเครื่องวงกลมนะคะ เครื่องวงกลมตรงกลางของเครื่องวงกลมนะคะ ทาบไปที่จุด O ค่ะ ทาบไปที่จุด O และวัดมุมตั้งแต่จุด Y ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไป ให้ได้เท่าไหร่นักเรียน หนึ่งร้อยสามสิบสอง องศาค่ะ ได้แล้วนักเรียนก็จุดไว้ค่ะ อ่า นักเรียนก็จุดไว้ จะเห็นได้ว่านะคะ มุมเนี้ยก็คือมุม T ถูกไหม มี โอ วาย แล้วก็ขาดไปเลยคะ ขาด T ใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เป็น T นะคะ เราก็จุดไว้ก่อนค่ะนักเรียน จุดไว้ค่ะ ตรงไหนก็ได้นะ นักเรียนจุดไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ ปลายของโปรเจคเตอร์ก็ได้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วก็จุดไปเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลากเส้น โอ ที ค่ะ ซึ่งเราหาไว้แล้วเส้น โอ ที ต้องยาวเท่าไหร่นักเรียน สี่ เซนติเมตร เราก็วัดเลยค่ะ จาก O ไป T นะคะ จาก O ไปยังจุดที่จุดไว้เนี่ย ให้ได้ความยาวเพียง สี่ เซนติเมตรนะคะ นักเรียน ไม่ใช่ลากไปถึงจุดเลยนะ นะคะ เราต้องวัดด้วยนะว่า สี่ เซนติเมตรอยู่ตรงไหนนะ อ่า ให้ได้ สี่ เซนติเมตร อ่า เราก็จะได้เส้นอีกด้านหนึ่งคือด้าน โอ ที ยาว สี่ เซนติเมตร ด้านที่เหลือค่ะนักเรียน ด้านที่เหลือเป็นไงคะ ก็ลากจากจุด Y ไปยังจุด T เป็นอีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยม เสร็จแล้วนะคะนักเรียนโจทย์บอกให้หาส่วนสูงด้วย ส่วนสูงจะลากจากอะไรนักเรียน จะลากจาก มุมยอดถูกไหมคะลากจากมุมยอด ลงมาให้ตั้งฉากกับฐาน ลงมาให้ตั้งฉากกับฐาน แต่ฐานของเราถ้าลากมุมยอดลงมาให้ตั้งฉาก ฐานของเราเป็นไงคะนักเรียนมันจะไม่ถึงใช่ไหมมันจะมันจะไม่มีเส้นใช่ไหมคะเราก็ต่อเป็นเส้นประออกจากฐานมาค่ะนักเรียนนะคะอ่าต่อมาค่ะเป็นเส้นประต่อมาจากฐาน จากฐาน โอ วาย นะเส้นประออกมาค่ะ ครูให้เส้นที่ต่อออกมาตรงนี้เขียนสัญลักษณ์ว่าตัว M เสร็จแล้วก็ลากจากจุดยอดนะคะจุดยอดลงมาที่ฐาน นะคะให้ได้นะคะมุมเก้าสิบองศาค่ะ เราก็จะได้เส้น ที เอ็ม นะคะเส้นนี้เส้น ที เอ็ม นี้นะคะเป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูเฉลยนะคะแบบฝึกหัดข้อต่อไปที่ครูให้ทำนะคะนั่นก็คือข้อที่สี่ โจทย์บอกว่าให้สร้างรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอ่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะต้องมีด้านยาวเท่ากันสองด้านเนาะ มีมุมยอด มีมุมยอด หกสิบแปดองศา มุมยอดหกสิบแปดองศา ความยาวของด้านประกอบมุมยอดรวมกันได้เก้าเซนติเมตร แสดงว่าด้านแต่ละด้านของด้านประกอบมุมยอดนะคะต้องยาวด้านละเท่าไหร่คะนักเรียนรวมกันถึงจะได้เก้าเซนติเมตร ต้องยาวด้านละ สี่จุดห้า ถูกไหมคะยาวด้านละ สี่จุดห้า โจทย์ไม่ได้ให้ฐานมาค่ะนะคะไม่ให้ฐานมาอ่า จากนั้นนะคะอ่าเราจะ ด้านประกอบมุมยอดนะคะอ่าด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ สี่จุดห้า เซนติเมตร เราก็ลากเส้นเลยค่ะ N นะคะ N X อ่า N X ยาวเท่าไหร่เราจะหาเราจะ วาดด้านประกอบมุมยอดนะคะด้านหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ามุมยอดยาว อ่า สี่จุดห้า และมีมุมเท่าไหร่นักเรียนมีมุมหกสิบแปดองศา อ่าดังนั้นครูก็จะลากเส้นนะคะด้านประกอบมุมยอดด้านหนึ่งก่อนซึ่งมีความยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร และครูตั้งชื่อว่า เอ็น เอ็กซ์ ถูกไหมคะด้านประกอบมุมยอดด้านที่หนึ่ง ลากเส้นเลยค่ะ สี่จุดห้า เซนติเมตร จากนั้นนะคะมุมยอด มีมุมเท่าไหร่คะนักเรียน หกสิบแปด องศา ครูก็เอาครึ่งวงกลมนะคะ ตรงกลางของครึ่งวงกลมวางที่จุด N ค่ะ วางที่จุด N และวัดจากจุด X นะคะ ขึ้นไป นะคะ อ่าฝั่งทางนี้นะ ใช้ครึ่งวงกลมฝั่งทางขวามือนะนักเรียนศูนย์ต้องอยู่ตรง x นะคะ ขึ้นไปให้ได้หกสิบแปดองศา เสร็จแล้วก็จุดไว้ค่ะ จุดไว้แล้วก็ให้สัญลักษณ์เป็นตัว U ครูให้เป็นตัว U นะ อ่าแล้วครูก็ลากเส้นจาก N ไป U เป็นด้านประกอบมุมยอดอีกด้านหนึ่งก็คือความยาวเท่าไหร่คะนักเรียน สี่จุดห้า ครูก็ลากเส้นไปให้ได้ความยาว สี่จุดห้า จาก N ไป U นะคะให้ได้ความยาว สี่จุดห้า เสร็จแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งครูก็ไม่ต้องวัดอะไรใช้ไม้บรรทัดลากเลยนะลากเส้นตรงจาก x ไป u เลย จาก x ไป u นะคะจาก x ไป u นะคะให้ให้ไปประกบนะคะหรือว่าให้ไปทับกับเส้น เอ็น ยู นะนะคะให้ต่อกันนะคะเราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะคะรูปสามเหลี่ยมที่โจทย์กำหนดให้มาว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูเฉลยแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายนะที่ครูให้ทำนะคะคือข้อที่หกใช่ไหมนักเรียนครูบอกว่าข้อที่หกนะเขาบอกว่าอะไรคะรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอ่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากมุมเท่าไหร่นักเรียนมุมฉากเก้าสิบถูกไหมอ่าเก้าสิบด้านประกอบมุมฉากความยาวต่างกัน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมมาด้วยนะคะอ่าครูให้ด้านฐานเลยนะคะแล้วแต่เราเลยค่ะครูให้ด้านฐานคือ จี เอ็ม ครูให้ความยาวคือ ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตร ห้าจุดหนึ่ง เซนติเมตรนะคะและครูก็สามเหลี่ยมมุมฉากครูก็ให้นะคะมุม G เป็นมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศาครูก็เอาครึ่งวงกลมนะคะตรงกลางมาวางที่จุด G เพราะจะให้ G เป็น เก้าสิบ องศา จากนั้นครูก็วัดจาก M นะคะขึ้นไปฝั่ง M เป็นศูนย์ขึ้นไปให้ได้เท่าไหร่คะ เก้าสิบ องศาและจุดไว้ครูให้สัญลักษณ์ว่า E จากนั้นครูก็ต้องลากเส้นจาก G ไป E ซึ่ง G ไป E จะความยาวเท่าไหร่ เพราะว่าโจทย์บอกว่าด้านประกอบมุมฉากใช่ไหมครูให้ด้านหนึ่งเป็น ห้าจุดหนึ่ง ครูให้ด้านหนึ่งเป็น ห้าจุดหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะยาวเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปลบออก หนึ่งจุดห้า เพราะว่ามันจะมีความยาวต่างกัน หนึ่งจุดห้า ต่างกันก็เอาไปลบถูกไหมคะ ก็จะได้ สามจุดหก แสดงว่าอีกด้านหนึ่งของครูก็คือ สามจุดหก เซนติเมตร ครูก็ลากเส้นไปเลยค่ะ เป็นมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศา ขึ้นไปยัง จุด E สามจุดหก เซนติเมตร เสร็จแล้ว อีกด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมก็คือครูก็จะลากจาก M ไป E นะคะ ใช้ไม้บรรทัดลากเป็นเส้นตรงไปก็จะได้รูปก็จะได้ด้านของสามเหลี่ยมอีกด้านหนึ่งที่เหลือคือด้านที่สามนะคะ เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมตามที่โจทย์บอกมานะคะนักเรียน เป็นไงบ้างคะนักเรียน ทำได้ไหมคะ อ่านักเรียนตรวจดูแล้วนักเรียนนะคะทำผิดนะคะ หรือว่านะคะตรงไหนไม่ได้เขียนนักเรียนก็แก้ไขนะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะครูมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของการสร้างรูปสามเหลี่ยม โดย แบบฝึกหัดแรกเป็นการสร้างรูปสามเหลี่ยม โดยโจทย์ให้ด้านความยาวด้านทั้งสามด้านมา เราใช้วงเวียนนะคะ และแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องการสร้างรูปสามเหลี่ยมแบบที่สองก็คือ กำหนดความยาวด้านมาให้สองด้านและมุมหนึ่งมุม อุปกรณ์ที่ใช้ต้องใช้ไม้โปรเจคเตอร์นั่นก็คือเครื่องวงกลมนะคะ เราไม่สามารถกะนะคะว่ามุมนี้หกสิบมุมนี้สามสิบนะไม่สามารถกะด้วยสายตาได้ เราจะต้องใช้ ครึ่งวงกลมหรือไม้โปรเจคเตอร์เท่านั้นนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะให้พร้อมนะคะในการเรียนนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่มีนะคะ นักเรียนก็ ยังไม่ต้องทำนะ นักเรียนไปหานะคะในช่วงของวันหยุดเนาะหรือนะคะอาจจะไปยืมเพื่อนนะคะที่อยู่ใกล้กันนะคะในการทำก็ได้นะคะนักเรียน ขอให้นักเรียนมีอุปกรณ์นะแล้วก็ลองทำตามที่ครูอธิบายนะไม่ว่าจะอธิบายนะคะโดยครูหรือว่าครู ทำคลิปให้ใช่ไหมคะนักเรียน คลิปการสอนนะคะของ ใน YouTube มาลงไว้ให้นักเรียนก็ลองศึกษาดูนะคะนักเรียนถ้านักเรียนไม่ยังไม่เข้าใจหรือว่านักเรียนนะคะจะสอบถามนะคะมาในไลน์ส่วนตัวของครูโดยตรงเลยก็ได้นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะให้ตรวจแบบฝึกหัดนะคะที่ให้ทำไปนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะนักเรียนสวัสดีค่ะ